หลายคนอยากเลิกบุหรี่ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง และกลัวว่าจะทนต่ออาการถอนบุหรี่ไม่ได้ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีเลิกบุหรี่ที่ทำได้จริง และอาการที่อาจเกิดขึ้น เพื่อให้คุณเตรียมตัวและผ่านมันไปได้ กำหนดวันเลิกบุหรี่ให้ชัดเจน เพื่อสร้างแรงจูงใจ เก็บสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับบุหรี่ออกจากชีวิตประจำวัน เมื่ออยากสูบ ลองเบี่ยงเบนความสนใจไปทำอย่างอื่น เข้ากลุ่มเพื่อนเลิกบุหรี่ ปรึกษาแพทย์ หรือใช้บริการสายด่วนเลิกบุหรี่ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ เมื่อเลิกบุหรี่ ร่างกายอาจมีอาการถอนนิโคติน เช่น อยากบุหรี่มากๆ หงุดหงิด อารมณ์แปรปรวน นอนไม่หลับ ปวดหัว วิงเวียน เหงื่อออก มือสั่น สมาธิลดลง อาการเหล่านี้เป็นเรื่องปกติ มักเกิดขึ้นใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรก และจะค่อยๆดีขึ้น จำไว้ว่า อาการถอนบุหรี่จะอยู่ไม่นาน แต่ผลลัพธ์การเลิกบุหรี่จะอยู่กับคุณตลอดชีวิต ตั้งเป้า แน่วแน่ใจ หลีกสิ่งเร้า ให้อยู่ไกล หากิจกรรม ทำแทนไป เพื่อหนุนให้ใจแข็งแรง สังคมไทยปลอดบุหรี่ เริ่มต้นที่คุณ ด้วยความปรารถนาดีจากงานกายภาพบำบัด โรงพยาบาลถลาง
งานกายภาพบำบัดโรงพยาบาลถลาง